สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ ช่วงนี้ราคาทุกอย่างก็แพงน้ำมันแพงแก๊สแพงทุกอย่างแพงไปหมดเลย มีหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งครับ ที่มาแนะนำให้คนใช้เตาอั้งโล่หรือว่าเตามหาเศรษฐีนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมไม่ได้เห็นด้วยเลย แต่ว่าวันนี้ผมมีวิธีที่จะจุดเตาอั้งโล่หรือเตามหาเศรษฐีนี้แบบง่ายๆ มาฝากทุกท่าน มีวิธีการทำอย่างไรไปชมด้วยกันเลยครับ นี่คือน้ำมันเก่าที่ผมทอดเรียบร้อยแล้วนะครับ มันเป็นน้ำมันเก่าที่ปกติเราต้องทิ้งนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะไม่ทิ้ง แล้วก็นี่เป็นทิชชู่นะครับ ผมหยิบมาประมาณ 1 2 3 ประมาณ 3-4 แผ่น แล้วก็ผมเอาทิชชู่นี้จุ่มลงไปในเนี่ยนะครับน้ำมันเก่า จุ่มให้ชุ่มเลยครับ จุ่มให้ชุ่มแบบนี้เลย หลังจากนั้นผมก็จะเอาทิชชู่ที่จุ่มในน้ำมันเก่านี้นะครับ ลงไปใส่ในเตาอั้งโล่เนี่ยครับที่มีถ่านรองอยู่ข้างล่างนะครับ หลังจากนั้นผมก็จุดไฟ วิธีนี้ง่ายเลยครับ น้ำมันเก่าแล้วก็ทิชชู่ติดไฟได้ดีเลยครับ รอสักครู่หนึ่ง น้ำมันเก่ากับทิชชู่ติดไฟได้ดีเลยครับ นี่เลย หลังจากนั้นผมก็นำเอาถ่านเนี่ยครับ ถ่านที่เป็นก้อนแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปข้างบนแบบนี้เลยครับ นี่ ใส่ลงไปประมาณ 3-4 ก้อนนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าไฟจะดับครับ ใส่ลงไปแบบนี้เลย ผมจะใส่ไม่เยอะนะครับ เพราะนี่เป็นการสาธิตเฉยๆ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ผมขออนุญาตเร่งเวลาให้เร็วขึ้นเพื่อความรวดเร็วนะครับ แบบนี้เลย ติดไฟเรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้ผมก็สามารถที่จะย่างอะไรก็ได้นะครับ ในภาพผมย่างปลาทูจนจะเสร็จแล้วครับ วิธีนี้เป็นวิธีการที่ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ใช้เพียงแค่น้ำมันเก่า แล้วก็ทิชชู่ที่เราไม่ใช้แล้วก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นทิชชู่ใหม่ก็แล้วแต่ครับ แบบนี้ง่ายเลยครับ จริงๆแล้วที่บ้านผมเนี่ยก็ใช้ทั้งเตาแก๊สและก็เตาอั้งโล่หรือว่าเตามหาเศรษฐีนี้นะครับ ผมก็เลยนำวิธีการจุดไฟเตาอั้งโล่หรือเตามหาเศรษฐีนี้มาฝากทุกท่านครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้ และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ